ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนเป็นปลาที่น่ารักสีสันสวยงามจนได้รับฉายาว่าปลาการ์ตูน และมีชื่อเสียงมากขึ้นตอนที่มีภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Finding Nemo ปลาการ์ตูนที่พบทั่วโลกมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชนิด ในทะเลไทยพบ สิบเอ็ด ชนิด ปลาเหล่านี้จะอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล
ปลาการ์ตูนชนิดต่าง ๆ ในท้องทะเลไทย
ปลาการ์ตูนส้มขาว ลำตัวมีสีส้มเข้ม มีแถบสีขาวสามแถบพาดบริเวณส่วนหัว ลำตัว และบริเวณหาง ขอบของแถบสีขาวเป็นสีดำ ขอบนอกของครีบเป็นสีขาว และขอบในเป็นสีดำ อาศัยในที่ลึกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า เมตร อาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล ปลาการ์ตูนส้มขาวพบได้บ่อยที่สุดในทะเลอันดามัน อ่าวไทยพบได้ที่เกาะโลซิน จังหวัดนราธิวาส อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ ปลาเต็มวัยลำตัวมีสีดำอมแดง ครีบทุกครีบมีสีแดง มีแถบสีขาวหนึ่งแถบพาดขวางบริเวณหลังตา ปลาขนาดเล็กจะมีลำตัวและครีบเป็นสีแดง มีแถบสีขาวพาดขวางลำตัวสามแถบ บริเวณหลังตา ตอนกลางของลำตัวและโคนหาง ในปลาวัยรุ่นแถบสีขาวที่โคนหางจะหายไป มักจะอาศัยอยู่ตามลากูนหรือรอบนอกของแนวปะการัง มักอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล ปลาการ์ตูนลายป้องหางเหลือง ลำตัวมีสีดำ ส่วนหางมีสีเหลือง มีแถบขาวสองแถบ แถบแรกพาดบริเวณหลังตา อีกแถบพาดผ่านท้องขึ้นมายังครีบหลัง เป็นชนิดที่หายากพบเฉพาะฝั่งทะเลอันดามันที่ลึกตั้งแต่ สองถึงยี่สิบห้า เมตร อยู่กับดอกไม้ทะเลที่ฝังทราย มักอยู่กันเป็นคู่กับลูกเล็ก ประมาณ สามถึงสี่ ตัว มีนิสัยดุร้ายกับปลาอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัว ปลาการ์ตูนอินเดียน ลำตัวมีสีเนื้ออมเหลืองทอง อมชมพู มีแถบขาวเล็กๆ พาดผ่านบริเวณหลัง ตั้งแต่ปลายจมูกจนจรดครีบหาง อาศัยอยู่ในที่ลึกตั้งแต่ สามถึงยี่สิบห้า เมตร อาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่คล้ายปลาการ์ตูนส้มขาว พบได้บ่อยทางฝั่งอันดามัน ส่วนอ่าวไทยพบได้ที่เกาะโลซิน ปลาการ์ตูนอานม้า ลำตัวมีสีน้ำตาลอมดำ มีแถบขาวสองแถบ แถบแรกอยู่ที่หลังตา อีกแถบเริ่มบริเวณกลางลำตัว เป็นแถบโค้งพาดเฉียงขึ้นไปที่ครีบหลัง ลักษณะคล้ายอานม้า พบในที่ลึกตั้งแต่ สองถึงสามสิบ เมตร อยู่กับดอกไม้ทะเลที่ฝังตัวอยู่ตามพื้นทราย พบเฉพาะบริเวณอ่าวไทย ปลาการ์ตูนแดง ปลาการ์ตูนแก้มหนาม หรือการ์ตูนทอง หรือการ์ตูนแดง เป็นปลาชนิดเดียวกัน ลำตัวมีสีส้มแดง เมื่ออายุมากขึ้น สีจะแดงมากขึ้นจนเป็นสีแดงเข้มอมดำ ลำตัวมีแถบขาวพาดขวางลำตัวสามแถบ บริเวณหลังตา กลางลำตัว และโคนหาง ลักษณะเด่นของปลาชนิดนี้คือมีหนามแหลมบริเวณใต้ตา พบได้ตามรอบนอกของแนวปะการัง และส่วนที่เป็นแนวปะการังลาดชัน มักอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล ปลาการ์ตูนดำแดง ปลาเต็มวัยลำตัวมีสีส้มแดงและมีปื้นสีดำขนาดใหญ่บริเวณหลัง ส่วนปลาวัยรุ่นจะยังไม่มีปื้นสีดำ และจะมีแถบสีขาวพาดขวางลำตัวบริเวณหลังตา อาศัยตามแนวปะการังชายฝั่งที่เป็นพื้นทราย หรือตามส่วนลาดชันของแนวปะการัง มักอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล พบทางฝั่งทะเลอันดามัน ปลาการ์ตูนอินเดียแดง ลำตัวมีสีเนื้ออมเหลืองทองอมชมพู มีแถบขาวพาดบริเวณหลังตา อาศัยในที่ลึกตั้งแต่ สามถึงยี่สิบห้า เมตร อาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่